North Indian Halal Food อันหนึ่งขายดีแป้งนาน แกงไก่เนย ขายดีที่สุด บางคนถามใช่ไหมเอ๊ะอาหารอินเดียกินไม่ได้ ไม่กินทำไม อาหารแมน อาหารกินไม่ได้นู่นนี่นะ ไอก็พูดแบบเอ้ยมาที่ร้านชิมอาหารอินเดีย สั่งตามพี่นะไม่ดีกินฟรีเลยนะครับ เชฟโรบนะ เจ้าของร้าน Al-Rahaman ไอมาจากบังกลาเทศทำอาหารเมืองไทยมี 11 ปี เราชอบท่องเที่ยว แล้วก็กินข้าวสองอย่างนะ มาก่อนมาที่ไทยใช่ไหมทำธุรกิจที่ท่องเที่ยว เพราะว่าประเทศไทยหลายคนมาท่องเที่ยวใช่ไหม อาหารฮาลาลที่ประเทศไทยน้อยมาก ราคาแพงมาก คนไทยก็ซื้อไม่ไหว บางคนถามใช่ไหมเอ๊ะอาหารอินเดียกินไม่ได้ ไม่กินทำไม อาหารแมน อาหารกินไม่ได้นู่นนี่นะ ไอก็พูดแบบเอ้ยมาที่ร้านชิมอาหารอินเดีย กินไม่ได้ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ <laughs> North Indian Halal Food 10 บาทมีนะจปาตีอาหารไทยมีเผ็ดเปรี้ยวมันใช่ไหมอาหารอินเดียก็เหมือนกันรสชาติเหมือนกันเทเตอินเดียวัตถุดิบมี 50% มาจากนำเข้านะอันหนึ่งขายดีแป้งนาน ด้วยการกินนะ แกงไก่เนย ขายดีที่สุด แล้วก็มีข้าวขายดีมาก บางคนบอกทานแพ้ไม่ได้นะ ที่ร้านไอได้นะ ไม่เคยมีกินไม่เคยมีสาบนะ ตอนนั้นครั้งแรกใช่ไหม เราก็ขาดทุนเยอะมากนะ มาก่อนไอก็ไม่ค่อยรู้คอนเซปต์คนไทยใช่ไหม เพราะว่าเชฟก็ไม่ค่อยคนไทยใช่ไหม ก็ไม่รู้นี่คนไทยทานอะไรบ้าง ที่ร้านมามี master chef Iron Chef แนะนำเอ๊ะเมนูนี้สนใจนะอันนี้กินได้นะ แล้วก็แนะนำให้ใช่ไหมลูกค้าใช่ไหมบอกเอ๊ะนี่แหละต้องมีเมนูนี้นะ ไอก็เพิ่มเมนูแล้วก็ขายแบบนี้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ เวลาแนะนำไอ เพราะว่าร้านไอดัง เราโชคดีนะ เราได้มี LINE MAN แล้วก็ไม่มีปัญหาโอ้นานแล้วนะพี่จำไม่ได้นะกี่ปี สะดวกกว่าสั่งให้ที่บ้านไอก็เปิดให้ที่ทานได้ที่ LINE MAN เยอะเหมือนกันนะพี่ โอ้ดีใจนะก็ได้ LINE MAN ช่วยมากนะ และมีโปร LINE MAN ใช่ไหมก็ได้แป้งนาน butter chicken ก็ลดราคาอยู่ บางคนใช่ไหมก็สั่งไว้ใช่ไหมที่ 5 กิโลก็ส่งได้ใช่ไหมลูกค้าก็ไม่เสียตังค์มาก อร่อยที่สุดนะ เวลาไม่ชอบใช่ไหมไม่จ่ายตังค์ก็ได้นะเวลากดเราบอกได้นะไม่มีปัญหาติดตามร้านเราที่ LINE MAN โปรโมชั่นมีเยอะเลย สั่งผ่าน LINE MAN very good นะครับสั่งตามพี่นะไม่ดีกินฟรีเลยนะครับखाना अच्छा नहीं है तो पैसा की ज़रूरत नहीं है อยากลองอาหารอินเดียนะ มาชิมอาหารร้าน Al-Rahaman ได้นะครับ ไม่สะดวกมาที่ร้านใช่ไหมสั่งอาหารที่ LINE MAN ได้นะครับ